สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงภัทราภาอิสระเสนาณอยุธยากับนายถวัลย์วัลยะเสวีวันนี้เวลา 17:19 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงภัทราภาอิสระเสนาณอยุธยาอดีตรองราชเลขาธิการณเมนวัดธาตุทองซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2558 สิริอายุ 66 ปี คุณหญิงภัทราภาอิสระเสนาณอยุธยาเป็นบุตรีของศาสตราจารย์กันอิสระเสนาณอยุธยาอดีตองคมนตรีกับท่านผู้หญิงทิณประภาอิสระเสนาณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2491 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยนอร์เทิร์นอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกาแล้วกลับมารับราชการที่กรมเศรษฐสัมพันธ์กระทรวงพาณิชย์ปัจจุบันคือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จากนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โอนไปรับราชการที่สำนักราชเลขาธิการในตำแหน่งผู้ช่วยราชเลขาธิการโดยมีผลงานสำคัญอาทิการบูรณะอาคารศาลาลูกขุนในที่มีอายุกว่า 100 ปีให้เป็นที่ทำงานอีกแห่งของสำนักราชเลขาธิการที่ยังคงทนแข็งแรงถึงปัจจุบัน โครงการห้องสมุดเฉพาะสำนักราชเลขาธิการที่มีการวางระบบการจัดเก็บเอกสารสำคัญต่างๆ การทำสไลด์มัลติวิชั่นเรื่องในหลวงของเรา จัดทำหนังสือในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รวมทั้งเป็นที่ปรึกษาในคณะทำงานจัดพิมพ์หนังสือเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 3 รอบ นอกจากนี้ยังเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย ด้านครอบครัวสมรสกับนายเจรศักดิ์ตันสถิตมีธิดา2 คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุเล็กวัดท่าทองในการพระราชทานเพลิงศพนายถวัลย์ วัลยะเสวีอดีตผู้จัดการฝ่ายการพนักงานธนาคารกรุงไทยจำกัดซึ่งถึงแก่กรรมจากอาการปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2558 สิริอายุ 88 ปี นายถวัลย์ วัลยะเสวีเกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2470 เป็นบุตรของพระยาสุรินทร์เสวีเถาวัลยะเสวีกับคุณหญิงเอื้อวัลยะเสวีสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมต้นที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เริ่มชีวิตการทำงานที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดต่อด้วยธนาคารมณฑลปัจจุบันคือธนาคารกรุงไทยจำกัด เกษียณอายุงานที่ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการพนักงาน ด้านครอบครัวสมรสกับหม่อมราชวงศ์สุวนันท์สกุลเดิมสวัสดิวัฒน์มีบุตรธิดา3 คน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2558 วันนี้เวลา 16:09 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณพระตำหนักวันสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้คณะองคมนตรีพร้อมด้วยภริยาเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2558 จากนั้นเสด็จออกณท้องพระโรงวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้คณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดต่างๆอาทิพระเทพปัญญามุนีเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตารามพระครูสุนทรวีระวงศ์เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองพระครูประหลัดกฤษทิตวิริโยเจ้าอาวาสวัดพระบาทปางแฟนพระครูประหลัดสิริสุวรรณรังสีรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยพระครูสารกิจโกศลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามพระครูประหลัดสุเทพปัญญาวชิโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุราชวรวิหารและพระภิกษุสงฆ์จากวัดแม่สุขวัดเตาอิฐวัดศรีสุทธาวาสและคณะบุคคลได้แก่ เลขาธิการสภากาชาดไทย เจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภัยยามยากสภากาชาดไทย คณะผู้บริหาร ครูและผู้แทนสมาคมนักเรียนเก่า โรงเรียนจิตรลดา คณะกรรมการร้านจิตรลดา คณะผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ข้าราชบริพารวังรื่นฤดี และวังเรอดิส เฝ้าถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2558 ต่อมาเวลา 17:05 น.เสด็จไปยังอาคารใหม่สวนอัมพร ประทานพระวโรกาสให้ผู้แทนข้าราชการ สมาคม มูลนิธิ มหาวิทยาลัย โรงเรียน และคณะบุคคลต่างๆ รวม 172 คณะ 1,527 คน เฝ้าถวายพระพร ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะผู้ประสบภัย อาทิ คณะผู้ราชการกรุงเทพมหานคร สมาคมภริยาข้าราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ คณะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระอุปถัมภ์ มูลนิธิสิริวัฒนาเซสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์ มูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์ มูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร และมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ วิทยาลัยนอร์เทิร์นบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมผู้ปกครองและครูจากโรงเรียนราชวินิตมัธยม โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ โรงเรียนวังไกลกังวล โรงเรียนวรราชาธินัดดามาศ โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์ มูลนิธิคุณแม่คุณภาพ สถาบันแม่ชีไทย อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สมาคมนักเรียนเก่าราชินีในพระบรมราชินูปถัมภ์ สภาการพยาบาล วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย และมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุลผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ